อ้อม นี่ น้ำมะนาว สดๆเลยจ้ะคั้นเองกับมือเลยนะ
ส้มก็หวานนะบุ๋ม
อืม
ลองชิมมะเดี๋ยวอ้อมแกะให้ชิม
เออ ก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าบุ๋มมารู้สึกเจ็บคอมากเลย ถ้าบุ๋มกินทั้งน้ำมะนาวแล้วก็ส้มพร้อมกันเนี่ย ต้องหายเจ็บคอเร็วๆอ่ะ
หายเจ็บคอแต่กระเพาะทะลุนะจ๊ะสาวๆ ส้มมีประโยชน์ตั้งแต่น้ำส้ม เปลือกส้ม จนถึงเนื้อส้ม เป็นยาสมุนไพรบำรุงร่างกายชั้นเยี่ยม โดยที่ไม่ต้องหาให้ยุ่งยาก เพียงแต่เรากินส้มสดร้อยกรัม ก็จะมีสารเบต้าแคโรทีนถึง แปดสิบสอง ไมโครกรัม และวิตามินซี สี่สิบสอง มิลลิกรัม ที่เพียงพอที่ร่างกายคนเราต้องการในแต่ละวัน ส่วนมะนาว เป็นผลไม้ที่มีกรดอินทรีย์หลากหลายชนิด เช่น กรดซีลิก กรดมาลิก วิตามินซีซึ่งได้จากน้ำมะนาว ส่วนน้ำมันหอมระเหยจากผิวมะนาว มีวิตามิน เอ และ ซี รวมทั้งมีธาตุแคลเซียมและฟอสฟอรัสสูง
น่ากลัวจัง ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าของที่มีประโยชน์ทั้งนั้นเมื่อทานพร้อมๆกันกลับเกิดโทษต่อร่างกาย
อืมใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมคะ อาหารที่เรารับประทานอยู่ทุกวันเนี่ยค่ะ เมื่อนำมารับประทานร่วมกันแล้ว ก็ก่อให้เกิดโทษกับร่างกายได้ค่ะ
สำหรับวันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วค่ะพบกับพวกเราในครั้งหน้าเราจะมีสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมกันอย่างแน่นอนค่ะ
คุณผู้ชมคะ เรื่องสุขภาพไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเอาใจใส่ดูแลสุขภาพ อย่าละเลยกันนะคะ
บุ๋มกับอ้อมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
พบกับเราสองคนได้ใหม่ค่ะ ในรายการ Health Food Good Taste ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อ้อมา กินส้มไปก่อนนะจ๊ะ
โอเค
เดี๋ยวน้ำมะนาวกินเอง เรามาดูโฉมหน้าที่แท้จริงกันเลยทาดานนี่โอ้โห
เฮ้ โอ้โห สุดยอดมากอ่ะ
หล่อไหมคะ เพราะอะไร
อ้าวเป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมหลังจากที่เมื่อสักครู่นะคะเราบุกไปทำอาหาร
ใช่
หนึ่งอย่างแต่ว่า
เราได้กลับมาอีกสองอย่าง
ออกมาแล้ว โอ้โหกลายเป็นสามอย่างแล้วที่สำคัญคือหน้าตาดูดีมากๆเหมือนเจ้าของร้านเลยทีเดียวนะคะเราไม่ใช่ว่าพี่เขาไม่อยากืพูดด้วยพี่เขากลัวเขาสบตาแล้วเดี๋ยวเรายืมตังค์
อ ม ใช่เดี๋ยว เดี๋ยวเรายืมตังค์
พี่เขาไม่กล้า
พอดีหนูใช้ตังค์ไทยไปหมดแล้วด้วย
จ้ะ อ๋ออุ๊ยตายละ
อืมไอ้
สำหรับวันนี้ รายการ Health Food Good Taste ก็หมดเวลาเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ